ว่างมาก
อะไรชี้ๆเมื่อกี้
ไม่จริงไม่จริง
อะไรชี้ผมชี้จริงเหรอ
เออผมชี้
นี่ไงผมชี้อะ
วันนั้นที่เจอยิ่งกว่านี้นะ
ไม่มันบอกว่า
ผมอะ
ที่โรงอาหารใช่ไหม
โกยหวีผมอะ
เราพวกมึงอ่ะ
stalker
เฮ้ยหนุ่มลุง
ไปหาน้อง
ถ่ายได้ถ่ายได้มาไกลอ่ะถ่ายเลยมาถ่ายตรงนี้เลยก็ได้
น้องจะบอกว่ายี่ห้อ
เออ ให้ทำทุกอย่างเลยนะแบบไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
บ้า นี่
นี่
คุยใน
คุยอะไรไม่รู้เลย
งานอะไรวันนี้
โหจิกน้องหนู
ถ่ายคลิปดีกว่า
ดูแบบชุดไม่พร้อมอะอะไรก็ยากไปหมด
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มัน
อ๋อ
เออพี่เข้าไปก็ได้
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เอ้าไม่ไป Talk to Teen อ่ะ
6 โมง 6 โมงเย็น
ต่อไป
นี่กี่โมงรถติดนะ
4 โมง
วันนี้อย่าโดนพระจันทร์
เออหงอย่าลงพระจันทร์นะ
อย่าโดนพระจันทร์นะหนูเนี่ย
อ้าวอมห้ามออกสีมีนแล้วก็
อันนี้เรื่องจริง
วัน
วันจันทร์วันอังคาร
รีบกลับบ้าน
คืน
ขึ้นทั้งร่องอ่ะเรา
อย่าโดนพระจันทร์
พี่ด้วยเนี่ย
รู้แล้วรู้แล้วแต่โดนยังไงอ่ะ
ห้ามโดนแสง
อย่าไปโดนแสงจันทร์
แรงล่า ไม่ดี
แสงจันทร์มันเป็นยังไงอะ
กลางคืนอ่ะกลางคืนมันจะมีแสงจันทร์
คืนเขาไม่ให้ออกนอกชายคาอะไรประมาณเนี้ย
ใช่อยู่แต่บ้านนะ
งงปะ
ไม่ได้ดิวันนี้มีที่บ้านมีอ้าวนี่มานี่เลย มาถ่ายด้วยกันนะ
เอาเลย
ถ่ายคู่ไหมคะ
มาถ่ายด้วยกันนะ
คู่น้อง
มาถ่ายให้
เมื่อกี้เห็นถ่ายข้างนอก
เอา
เอากล้องคุณนะไหมคะ
มือถือ